คนละครึ่งเตรียมขยายสิทธิ์มีลุ้น สามสิบ ล้านคนนายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงความเป็นไปได้ในการขยายโครงการคนละครึ่งที่จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้คลังกำลังพิจารณาว่าคนที่สมควรได้รับสิทธิ์ควรอยู่ในจำนวนที่เท่าไหร่หรือผู้ได้รับสิทธิ์เดิม สิบห้า ล้านคนจะให้ได้รับสิทธิ์ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องอัตโนมัติหรือเปิดลงทะเบียนใหม่รวมถึงอาจจะเปิดให้ผู้เข้าร่วมโครงการช็อปดีมีคืนในปีที่แล้วเข้าร่วมโครงการด้วยตลอดจนวงเงินที่จะให้รายเดือนควรเป็นเท่าไหร่หากต้องการทั้ง สามสิบ ล้านคนกับโครงการเราชนะต้องใช้เงินเท่าไหร่และมีเงินเพียงพอหรือไม่ยังไม่ได้ข้อสรุปจำนวนคนที่จะได้รับสิทธินั้นเป็นจำนวนเท่าใดเบื้องต้นคาดว่าการดำเนินโครงการในเฟสที่สามอาจจะให้วงเงินช่วยเหลือประชาชนมากกว่าเฟสที่สองที่รัฐบาลเติมเงินให้คนละห้าร้อยบาทแต่ยังไม่ได้ระบุชัดเจนว่าจะเป็นสัดส่วนใดเพราะหากจะมาช่วยเหลือคนละ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทนาน สาม เดือนก็ต้องพิจารณางบประมาณที่เหลืออยู่ด้วยว่าเพียงพอหรือไม่ความแตกต่างของแต่ละโครงการคนละครึ่งเฟสสามจะแตกต่างจากคนละครึ่งเฟสแรกและเฟสที่สองคือเฟสที่สามและจะปรับเงื่อนไขให้ใช้จ่ายได้ทั้งเพื่อซื้อสินค้าและบริการได้ด้วยเช่นการจ่ายเพื่อค่าขนส่งสาธารณะส่วนความจำเป็นที่ต้องเดินหน้าโครงการเฟสสามเพราะรัฐบาลต้องการเห็นแรงกระตุ้นเศรษฐกิจที่อยู่ในช่วงการฟื้นฟูซึ่งโครงการคนละครึ่งถือว่าเป็นโครงการที่จะกระจายไปยังทุกส่วนโดยเฉพาะการเพิ่มรายได้ให้กับร้านค้าขนาดเล็กที่เข้าร่วมโครงการแล้วเกือบสองล้านรายอีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้เกิดการจับจ่าย